พร้อมใจกันตอบดีนะ
เพคะ
ไม่จะมาดี
เพคะ
เป็นหน้าที่ของเจ้าแล้ว เข้าไปเจรจาทัพ
หม่อมฉันงั้นเหรอเพคะ
ก็ใช่นะสิ
พระพี่นางคิดดีแล้วใช่ไหมเพคะ
ทำให้มันขึงขังเข้มแข็งหน่อยได้หรือเปล่า
เพคะ
ไม่ต้องกลัวใครทั้งนั้นพี่อยู่ตรงนี้แล้ว
เพคะ
เฮ้ยเร็วเว้ยเดี๋ยวก็เตี๋ยวกูอืดโอ้ สั่งมาเหรอ
โอ้ ท่านนะยังไร ชื่อ
เรามีชื่อว่ารอส่วนเพื่อนของเรามีชื่อว่าแหลมท่านมีชื่อว่าอะไร
เราเอง มีชื่อว่าเมยจามรี เป็นแม่ทัพมาจากกรุงฮองสวัสดี
แม่เมยเจ้า
เป็นอะไร
แม่เมยจ้าแม่เมย
ทำไม
ท่านแนะนำตัวเสร็จมาไรปลุกฉันด้วยนะ
เฮ้ย
ไม่ได้เรื่องเลยไม่จะมาดี
นี่ เพคะ
เดี๋ยวพี่จัดการเอง
โถพระพี่นาง
ทำแบบนี้ศัตรูมันจะเกรงขามได้ยังไงดูพี่พี่ทำให้ดูเป็นตัวอย่างแล้วก็จำเอาไว้ด้วย
เอ๊ะ แม่นางตู้ตะเนี่ยยังไง
ตูตาอะไรวะ
ตู้ตะตุ้มตุ้ยอ่ะ
เป็นแม่ทัพ
พูดให้มันเร็วกว่านี้หน่อยได้ไหม
เป็นมอญมันก็ต้องอ้อสิวะ
เขามาทำศึกกัน
เอาแบบไวๆได้ไง
ไวๆหน่อย
เอามาสีจ้าเป็นแม่ทัพจากอู่เสาวดีมาวันนี้มากับหัวไม่ทัพก็โดนอยากตายเข้ามาไม่อยากตายให้มันกลับไป
พระพี่นาง
แม่เมยจ้าแม่เมย
ทำไม
เอาแบบเก่าดีกว่า
เอาแบบเก่า
แพ้ทับแม่งเลยกูเนี่ย
เรื่องมากจริงๆเรานามเมยสีจัน
ยังไง
เป็นแม่ทัพจากกรุงฮงสวดีใครกันคือแม่ทัพแห่งกรุงอโยธยาโอ้
เอ๊ะ
มีเชื้อมอญ
อีกคน ออกมาเร็ว
นายนพดล เป็นแม่ทัพแห่งแผ่นดินอโยธยา
นี่เดี๋ยวเราแม่ทัพนพดล
พี่หญิงอย่างนั้นเหรอ
อยากรู้จะเก่งสักแค่ไหน
นั่นไง
เรานี้ของแท้ แม่ทัพ
นู่นสู้กับลูกก่อนไป
เอาหนูเดี๋ยวคอยลองเอาสอนราม เดี๋ยวมอบพุ่มประปาให้กับเจ้าภาพครับเสี่ยประสงค์รับสุขอารีเจ้าของ หมู่บ้านนะครับสุขอารีวิลล่านะครับเอาเชิญเลยครับเสี่ยแล้วรับนี่ครับ
นี่
นี่แม่ทัพหรือแม่หมูเนี่ย
แม่ทัพมันต้องให้ดูยิ่งใหญ่น่ากลัว
แม่ทัพ
เรานี้ของแท้แม่ทัพ วันนี้จะมาดักคน งไทยอยากรู้จะแน่แค่ไหน เดี๋ยวจะลี้ภัยไม่พ้น
เราขอเชิญ
ระวังตัวนะคะ
แม่ทัพนา มาเจรจา กันหน่อย
โอ้ยป้อง เฮ้ย
ไม่จะมาดี
ไม่ได้
นี่
สงสัยจะไม่ต้องสู้แล้วมั้งเนี่ย
ไม่จะมาดี
เนี่ย
มันเป็นศัตรูเราให้มันมาแตะต้องตัวเราได้ยังไงเวลามันเข้ามาเราต้องปัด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 มันออกไปรู้หรือเปล่า
นี่ต้องปัดอย่างเขาดิไอ้เบนซ์พวดมาคนละ
อันนั้นปัดไม่ทัน
เอา
มันปัดเข้า
อย่าลืมที่พี่สั่ง
จะตัดหัว ให้คอหอย แล้วสับสักร้อยพันหน นี้ตั้งใจ จะมารบ กับคนชื่อนพดล
เอาเลย
เข้ามานะ
ยังไงก็ชนะใสๆอยู่แล้วผู้หญิงทั้งนั้น
เราสองคนด้วย
คุณพลไทย นายทัพ เดินออกรับ นักรบ ใคร เล่าใคร ใครอยากพบ เราชื่อ ว่านพดล
อย่าเข้ามา
ปัดปัดมันออกไป
ใน ว่าเป็น นักรบ
ทำไมอะ
ทำไมมาพบ นางแบ
ปากดี
บ กลายเป็นสาวตัวแสบ
พูดพร้อมกันเลยอ่ะ
เดี๋ยวพระจะแอบ ตีก้น
ตายแล้ว
นี่
ไปจะมาลี
น่าเกลียดนี่พระพี่นาง
อะไร
ไอชีกอ
ไปตีเขาได้ยังไงเนี่ย
เขาแต่งกลอนมาแบบนี้
มันไม่ได้มันน่าเกลียด
กลอนเขาเขียนมาแบบนั้นร้องแบบนั้นก็ต้องตีแล้วก็ต้อง
เราเป็นพระเอกมันต้องรักษาภาพพจน์แล้วเขาโตเป็นสาวแล้ว
สมบทบาทหน่อย
มันไม่ได้ที่หลังจะไปทำรู้ไหม
โอ้มึงเนี่ยไอ้กาม
ไม่รู้
ลามกจริง
แล้วไป เขายังเด็กอยู่ไปตีเขาได้ไงนู่นตูดใหญ่ๆนู่นตีนู่น
ปากดี
เมื่อเจอผู้หญิง ไม่อยากปราบ
ทำไมล่ะฮะ
อยากโยนดาบเข้าป่า
ระวังตัวอย่าดูถูกนะ
มารบกันด้วยสายตาเชิญเราเข้าป่าใครสน ใครจะชนะ ใครจะแพ้
ทำไม
มารบกันแค่
นี่
สองคน
ไปจะมาดี
พั ลบตัวต่อตัวด้วย
เจ้าทำอะไรอยู่รู้ตัวหรือเปล่า
อ้าวเฮ้ย
เจ้าอย่าลืม ว่าไอ้ชายที่ชื่อว่านพดลคนนี้ มันเกือบจะฆ่าน้องชายของเราตายไปแล้ว
หม่อมฉันรู้เพคะ
อย่าลืมว่าทำอะไรอยู่
เพคะพระพี่นาง
อย่าละเลยหน้าที่เข้าใจหรือเปล่าพี่จัดการเอง ดูแลน้องหญิงเขาด้วย อยากจะรู้ ว่าจะเก่งสักแค่ไหนกันเชียว
ไม่กลัวตายเหรอแม่นาง ทำไมอยากให้ผัวมีเมียใหม่เหรอ
ปากดีฉันแต่ยังไม่เคยมีลูกผัวอย่ะ
เออ
รู้ซะมั่ง
เข้ามา
ตัวได้ไหมคะพระพี่นาง
อ้าว เฮ้ย
เอ้า
ไม่เคยมีลูกผัว
นี่ พระพี่นาง
เฮ้ย
ของฉันง่ายๆเลยเหรอเพคะ
มึงก็เล่นกับลูก
เอาแล้ว
นี่
เก่งจริงหรือเปล่า
ก็แน่จริงนะสิ
นี่ เอาฟันชี้หน้าเราเลยเหรอเนี่ย
ไม่ใช่
เดี๋ยวฟันคอขาด ระวังตัวด้วยกับข้าวหญิง
คืนนี้ชมสอนรามกันแล้ววันนี้พบกับวันธนานางยักษ์น้อย
เฮ้ย เจ็บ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  หลานนั่นหลานเราเอง หลานเราเอง มาเข้าศึกก่อน
และห้ามไม่ค่อยจะฟังเขาด้วยพักนี้
เออจมูกดูดวิญญาณ
นี่ ทำอะไรเนี่ยฮะมาหอมแก้มเขาได้ไงฉวยโอกาสนี่นะ
เอากำไรสักหน่อย
นี่
ถ้าคิดว่าแน่จริงงั้นเรามาสู้กันให้รู้แพ้รู้ชนะไปเลย
เอาเฮ้ย
เข้ามาเลยสิ หญิงสู้สิแม่คะ อยากไปไหนล่ะ
สู้เลยสู้เลย
อ้าวแล้วหญิงใช้อะไรสู้
เข้ามา
โอ้ไม่มีอะไรเล่นเล่นนิ้วกันก็แล้ว
เอาแล้วครับท่านผู้ชมที่เคารพ
ไปแล้วไปแล้ว
จำมาดี